ตั้งแต่มนุษย์เราได้มีเทคโนโลยีในการออกไปสำรวจต่างดาวนะครับ สิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราเนี่ยได้ใฝ่ฝันอยู่ตลอดเลยก็คือ เราเนี่ยอยากจะเจอสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวสักครั้งหนึ่งใช่ไหมครับผม แต่ว่าทำไมตลอดเวลาที่เราได้แสวงหากันมานานจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ย มันก็ยังไม่เคยมีวี่แววเลยของการที่เราจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่ในอวกาศกันนะครับผม ซึ่งนั่นน่ะมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่า 1. มนุษย์ต่างดาวนั้นไม่มีจริง หรือว่า 2. เราอาจกำลังใช้วิธีหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ผิดๆอยู่ก็ได้นะครับผม และประเด็นก็คือไอ้กุญแจที่จะช่วยให้มนุษย์เราค้นพบหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวได้เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้อยู่ไกลจากเราด้วยนะครับหากแต่ว่ามันได้อยู่บนโลกของเรานี่เอง ที่ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นที่เริ่มพูดถึงกันหนักมากในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วทำไมอยู่ๆมันถึงได้กลายเป็นที่พูดถึงแล้วสิ่งนั้นมันคืออะไรล่ะ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่านะครับ กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ครับ หรือว่ารายการที่จะนำเอาเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วโลกมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มนะครับผม โดยเรื่องปัจจัยดังกล่าวในการอาจจะนำไปสู่การค้นพบมนุษย์ต่างดาวได้เนี่ยนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลสหรัฐหรือพวก CIA เนี่ยเขาอาจจะรู้กันมาตั้งนานแล้วก็ได้ คืออาจจะรู้กันมาตั้งแต่ในยุคของสงครามเย็นกันเลยนะครับผม ที่เขาก็ว่ากันว่าทาง CIA นะครับก็ได้เก็บเป็นความลับหรือเอาจริงๆ CIA อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับผม เพราะว่าไอ้ตอนที่ CIA ได้บังเอิญไปเจอมาเนี่ยเขาดันไม่ได้อยากจะหามนุษย์ต่างดาวครับ แต่เขาอยากจะไปทำอีกโปรเจกต์หนึ่งมากกว่า ก็คืออยากจะไปขโมยเรือดำน้ำของโซเวียตมายังไงล่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอเท้าความเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะว่าไอเหตุการณ์พวกนี้มันมาเชื่อมโยงกันยังไงนะครับผม ก็คือในสมัยก่อนตอนช่วงสงครามเย็นที่ไอสองชาติมหาอำนาจก็คือสหรัฐกับโซเวียตเนี่ยเขาจะพยายามแข่งกันใช่ไหมครับว่าใครจะสร้างอุปกรณ์รบได้เก่งกว่ากัน ในตอนนั้นเนี่ยทางโซเวียตนะครับก็เหมือนจะคิดค้นเรือดำน้ำได้เด็ดกว่าครับ คือนอกจากจะดุ้นใหญ่กว่าสหรัฐแล้วยังมีความล้ำสมัยมากกว่า นอกจากนั้นเนี่ยเรือดำน้ำโซเวียตยังขนหัวขีปนาวุธนิวเคลียร์มาได้ด้วย นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้สหรัฐเนี่ยอยากจะไปรู้มาเลยว่าอีโซเวียตมันมีองค์ความรู้อะไรบ้าง แล้วก็เผอิญว่าเกิดเหตุเหมาะเจาะพอดีเลยที่ทางโซเวียตตอนนั้นนะครับ เขาดันไปฉี่เชาะทำเรือดำน้ำล่มลงในมหาสมุทรครับ แล้วโซเวียตก็ดันหาไม่เจอด้วยไงว่ามันล่มลงตรงไหน ทางสหรัฐในตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้ถือโอกาสในตอนนี้แหละ สร้างโปรเจกต์ในการขโมยเรือดำน้ำโซเวียตขึ้นมาเลย คือต้องไปรีบจกมาก่อนที่โซเวียตเนี่ยมันจะมาหาเจอนะครับผม แต่แบบถ้าสหรัฐทำกระโตกกระตากอะไรไปเนี่ยโซเวียตมันก็จะรู้ใช่ไหมครับผม สหรัฐในตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้มีโปรเจกต์บังหน้าอันนึงไว้ ก็คือเสแสร้งแกล้งทำไปว่าโอ๊ยเดี๋ยวจะมีบริษัทขุดแร่อะไรลงไปยังทะเลแถวนั้นที่เขาคาดว่าโซเวียตเนี่ยน่าจะไปจมเรือดำน้ำลงนะครับนั่นแหละไปขุดหาแร่ธาตุแถวนั้นจะไปหาพลังงานใต้ดินอะไรกัน แต่จริงๆแล้วก็คือสหรัฐเนี่ยได้แอบซ่อนเครื่องมือในการ กู้ซากเครื่องดำน้ำไม่ใช่กู้ซากเครื่องดำน้ำกู้ซากเรือดำน้ำขึ้นมาสิแอดเมาช็อกโกแลตตั้งแต่หัววันเลยซึ่งในระหว่างที่ไอ้โปรเจกต์กู้ซากเรือดำน้ำนี่มันกำลังดำเนินอยู่นะครับสหรัฐเนี่ยก็ดันไปค้นพบกับสิ่งแปลกประหลาดอะไรอีกอย่างหนึ่งอยู่ใต้น้ำครับที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรือดำน้ำเลยนั่นแหละก็คือเขาพบว่าข้างใต้น้ำนั่นนะครับมันเหมือนจะมีกระแสไฟฟ้าอะไรอ่อนๆออกมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมซึ่งไอ้ต้นเหตุของกระแสไฟฟ้านั่นนะมันก็ไม่ได้มาจากพวกปลาหลงปลาไหลไฟฟ้าใต้ทะเลนะแต่ว่า มันกลับมาจากก้อนหินกลมๆใต้น้ำที่มีขนาดเท่าลูกเปตองหนึ่งลูกนะครับแต่ว่าบนผิวหนังของก้อนหินเนี่ยมันจะมีความขรุขระคล้ายๆกับอะไรเหมือนกับเห็ดหอมละมั้งครับซึ่งแอดก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆนึกถึงเวลาเราซื้อเห็ดหอมตากแห้งมาเราจะเห็นตรงหัวเห็ดนะครับว่ามันจะดำๆแต่ว่ามันไม่เรียบใช่ไหมมันจะขรุขระขรุขระหน่อยนั่นแหละครับเขาก็ไปเจอก้อนหินกลมๆเท่าเปตองขรุขระขรุขระแบบนั้นมาซึ่งก็ว่ากันว่ามันเป็นหินที่ปล่อยไฟฟ้าออกมาได้นะครับแต่หลังจากที่ได้เจอมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าข่าวมันจะเป็นยังไงต่อนะครับคือมันเงียบไปก็ไม่รู้ว่าสหรัฐเนี่ยเขาได้แอบเก็บเรื่องนี้ไปศึกษาต่ออย่างลึกลับหรือว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรกับพวกก้อนหินก้อนนี้หรอกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็กำลังหมกมุ่นอยู่กับการจะไปหาเรือดำน้ำของโซเวียตกันใช่ไหมครับผมมันก็เลยได้ทำให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เงียบงันมาอยู่กว่าหลายสิบปีเลยนะครับผมจนกระทั่งเมื่อมาถึงในช่วงสักประมาณปี 2013 นั่นแหละ ที่ในตอนนั้นนะครับมันก็ได้มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่เขาสนใจอยากจะศึกษาชีวิตของสัตว์ใต้ทะเลนะครับ เขาก็เดินทางไปศึกษาวงจรชีวิตใต้น้ำตรงนั้นก็คือตรงบริเวณเขตคาเลนคลิปเปอร์ตันนะครับหรือว่าหนึ่งในเขตของมหาสมุทรแปซิฟิกที่มันจะมีความลึกมากนะครับแล้วเขาก็ว่าไอ้อาณาเขตนั้นเนี่ยมันจะมีความกว้างไปเทียบเท่ากับอนุทวีปอินเดียกันเลยนะนั่นแหละครับทางทีมสำรวจก็ได้ไปสำรวจสิ่งมีชีวิตใต้น้ำอยู่ตรงนั้นก็คือมีการหย่อนเครื่องจักรสำรวจวัดค่ากับกล้องอะไรลงไปยังตรงนั้นเลยนะครับแต่แล้วเนี่ยไอ้เครื่องมือดังกล่าวมันก็กลับไปค้นพบกับสิ่งที่แปลกประหลาดมาครับผมก็คือมันพบว่าพอเครื่องมันยิ่งดำดิ่งลงไปใต้น้ำเท่าไหร่นะไอออกซิเจนที่มันได้มีอยู่ตรงน้ำลึกมากๆนะครับมันกลับมีมากกว่าออกซิเจนที่อยู่ตรงน้ำลึกแบบธรรมดาซึ่งแบบ มันก็จะเป็นเรื่องที่ขัดกับทฤษฎีวิทยาศาสตร์กันอย่างมากเลยใช่ไหมเพราะว่าปกติแล้วเวลาออกซิเจนบนโลกของเราอ่ะมันได้ลงไปยังผิวน้ำพอมันไหลลงไปข้างล่างเรื่อยๆออกซิเจนมันก็ต้องเจือจางลงไปตามความลึกที่มันได้หย่อนลงไปสิแต่ว่าทำไมกันล่ะพอมันได้ถลำลึกลงไปเกินจุดหนึ่งนะไอออกซิเจนเนี่ยมันกลับมีขนาดเพิ่มอย่างน่าฉงนงงงวยกันเลยล่ะครับผมในตอนนั้นเนี่ยไอทีมลูกน้องที่ได้สำรวจออกซิเจนเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้ไปรายงานกับหัวหน้าวิทยาศาสตร์นะครับก่อนที่จะได้โดนโบกหัวโป๊กมาหนึ่งเพราะว่าหัวหน้าวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยนี่เองตั้งเครื่องตรวจออกซิเจนอะไรผิดพลาดหรือเปล่าค่าของออกซิเจนน่ะมันเลยได้ผิดไปยังไงหรือว่าไอ้เครื่องนี้มันเก่าเหลาเหย่เกินไปแล้วเอาละ ไม่จริงอะทฤษฎีมันบอกว่าออกซิเจนใต้น้ำมันต้องมีน้อยเองต้องตรวจมาผิดพลาดแน่เลยหลังจากนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็เลยได้ปล่อยเบลอเรื่องออกซิเจนใต้น้ำเนี่ยมากันอยู่นานเลยนะครับจนกระทั่งกว่าอีก8ปีถัดมานั่นก็คือเมื่อปี 2021 นั่นเองครับผม อยู่ๆในตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาก็ได้ไปสำรวจชีวิตใต้น้ำแนวๆเดียวกันตรงที่เดียวกันอีกแล้วครับผมแล้วก็ได้ไปทำเหมือนเดิมแล้วก็คือ พยายามหย่อนพวกเครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยลงไปสำรวจยังใต้น้ำนะครับผมแล้วก็ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาได้เจอมาเนี่ยมันก็ดันเป็นค่าผลลัพธ์เดียวกันเลยครับก็คือออกซิเจนยิ่งเมื่อลงไปใต้น้ำลึกมากเท่าไหร่นะมันก็กลับมีปริมาณมากขึ้นอยู่อีกนะครับคือมากกว่าบริเวณที่ธรรมดามากเลยซึ่งไอ้รอบนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้สำรวจกันแค่ครั้งถึง2ครั้งนะแต่เขาทดลองกันหลายครั้งเลยรวมถึงปรับเปลี่ยนเครื่องมือด้วยนะครับผมเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมไอ้ตอนแรกอ่ะเขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาตั้งค่าอะไรผิดหรือว่าเครื่องมือที่เขาใช้เนี่ยมันก็กุเก่าบุโรทั่งกันไงแต่พอเปลี่ยนเครื่องมือมาแล้วเฮ้ย ค่าออกซิเจนใต้น้ำเนี่ยมันยังเยอะขึ้นมาเหมือนเดิมนะนักวิทยาศาสตร์ก็เลยสำเนียกใจขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยหรือว่าไอ้ใต้น้ำลึกกว่า 4,000 เมตรเนี่ย มันจะมีเรื่องอะไรไม่ปกติอยู่แน่และถ้าหากพวกเขาได้เจอเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรที่ทำลายความเชื่อที่มนุษย์เราได้สอนกันมาในตำราตลอดเลยนะครับซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของการกำเนิดออกซิเจนนั่นเองหรือว่าหนึ่งในก๊าซพื้นฐานที่มันจะสำคัญอย่างมากเลยนะครับต่อการดำรงชีวิตของทุกชีพบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งพืชหรือสัตว์นะครับผมก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยออกซิเจนบนโลกเราอ่ะมันกำเนิดมาได้ยังไงใครพอตอบแอดได้บ้างไหมครับวิทยาศาสตร์101เร็วๆๆความรู้ในห้องเรียน ออกซิเจนเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาจากกระบวนสังเคราะห์แสงของพืชใช่ไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นพืชบนบกสาหร่ายหรือว่าแบคทีเรียอะไรต่างๆที่มันพอมีสีเขียวหรือคลอโรฟิลล์เนี่ยไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะผลิตออกซิเจนขึ้นมาได้นะครับเนื่องจากว่าไอสารสีเขียวหรือว่าคลอโรฟิลล์ที่มันได้อยู่ในพืชเนี่ยนะมันก็จะทำหน้าที่ในการดูดพลังงานมาจากแสงอาทิตย์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาแสงอาทิตย์ไปผลิตอาหารได้กับตัวมันโดยการแตกคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันได้ดูดเข้ามาให้มันแยกเป็นคาร์บอนกับน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเสร็จแล้วผลที่ได้เนี่ยก็คือน้ำตาลนั่นเองซึ่งก็คืออาหารที่พืชเนี่ยจะใช้เอาไว้ดำรงชีวิตนะครับผมแต่ทุกๆขบวนการในการย่อยอาหารอะไรพวกนี้มันก็ต้องมีของเสียใช่ไหมคือคนเราเนี่ยก็คือเป็นครี่นะครับผมแต่สำหรับต้นไม้เนี่ยมันก็จะเป็นออกซิเจนนั่นเองนั่นแหละมันก็ได้พ่นออกซิเจนปุ๊ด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 ออกมากันให้เราได้สูดดมครี่ของต้นไม้กันอีกทีนะครับผมส่วนต้นไม้เนี่ยก็เอาของเสียจากมนุษย์ที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละสูดกลับไปนะครับก็เป็นวัฏจักรชีวิตแบบเนี้ยไม่งงกันเนอะซึ่งอันนี้เนี่ยพอแอดได้ทำเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะว่าเอาจริงๆแล้วไอ้ต้นไม้ต่างๆบนบกเนี่ยมันกลับไม่ใช่สิ่งที่ผลิตออกซิเจนให้กับโลกเราได้เยอะที่สุดนะ หากแต่ว่ามันกลับเป็นพวกเจ้าแพลงก์ตอนต่างๆนะครับที่มันได้ลอยกระจัดกระจายเป็นเศษเล็กลงเล็กๆอยู่ในน้ำไม่ว่าจะน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำทะเลอะไรก็ตามนะครับนั่นน่ะด้วยความที่พวกนั้นมันก็มีสีเขียวไงมันสามารถผลิตออกซิเจนให้กับโลกของเราได้ใช่ไหมครับผมคือเขาว่ากันว่ากว่า 50% ของออกซิเจนที่อยู่บนโลกเราเลยนะมันก็ได้ผลิตมาจากพวกแพลงก์ตอนเหล่านี้แหละครับโอ้ Amazing มากแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นแพลงก์ตอนที่อยู่ในทะเลหรือว่าต้นไม้ที่มันอยู่บนบกนะครับหนึ่งในสิ่งที่มันจำเป็นเลยในการผลิตออกซิเจนก็คือแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับผมเพราะว่าถ้าหากขาดแสงอาทิตย์ไปมันก็จะไม่มีขบวนการในการย่อยอาหารอะไรของมันได้ที่นั่นก็หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าเมื่อพอแสงอาทิตย์มันลงไปไม่ถึงยังตรงใต้ทะเลอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่น่าจะมีสิ่งอะไรที่สามารถผลิตออกซิเจนขึ้นมาได้นะสิแต่ว่าในใต้น้ำนี้เนี่ยมันก็ยังมีสัตว์ที่จำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจอยู่นะครับผมดังนั้นเองพอออกซิเจนมันยิ่งมีน้อยมีสัตว์มาเอาออกซิเจนอะไรไปเยอะออกซิเจนที่ยิ่งลงไปลึกใต้น้ำเนี่ยมันก็ควรจะมีน้อยลงน้อยลงใช่ไหมซึ่งนั่นน่ะมันก็เป็นความเชื่อที่มนุษย์เรานะครับได้มีกันมาตลอดเลยหากแต่ว่าแล้วทำไมกันล่ะแล้วทำไมกันจากผลสำรวจของนักวิทยาศาสตร์อันหลากหลายเลยนะครับเขากลับพบว่ายิ่งดำน้ำลงไปลึกเท่าไหร่เนี่ยไอออกซิเจนที่มันอยู่ในใต้น้ำลึกอ่ะมันกลับมีมากขึ้นกันนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เลยได้ตั้งชื่อออกซิเจนใต้น้ำเหล่านี้ว่า Dark Oxygen นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้หมายความว่าเป็นออกซิเจนที่สีดำดงดำๆอะไรนะคือไอ้ชื่อ Dark เนี่ยมันหมายความว่านักวิทยาศาสตร์เขาไม่รู้จะตั้งชื่อให้มันว่าอะไรมันอยู่ในที่มืดมันก็เลยตั้งให้ว่ามันเป็น Dark Oxygen นะครับแต่เอาจริงๆมันก็คือออกซิเจนธรรมดากันแบบที่เราได้ใช้สูดกันบนดินนั่นแหละและนั่นแหละครับเมื่อพวกเขาได้ตั้งชื่อให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จำเป็นจะต้องไปทำการค้นหาอย่างยิ่งเลยครับว่าแล้วไอ้แหล่งกำเนิดออกซิเจนใต้มหาสมุทรลึกเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะครับเขาก็เลยได้ดำดิ่งลงไปค้นหาสิ่งใต้น้ำเลยจนกระทั่งเขาไปพบกับไอ้ก้อนหินกลมๆคล้ายๆกับลูกเปตองแล้วมีผิวเป็นเห็ดหอมนั่นน่ะที่ทหารอเมริกาก็เหมือนกับจะเคยเจอมาแล้วในยุคสงครามเย็นนะครับตอนนั้นไปเจอตกอยู่ตรงใต้ทะเลเพียบเลยคือปุดปุดปุดเรียงกันแบบเอาจริงๆแอดเจอภาพแล้วใครเป็นคนที่กลัวจุดๆนะเราก็ต้องขนลุกกันเหมือนกันนะครับผมแต่ประเด็นก็คือพอพวกเขาได้ซูมลงไปใกล้ๆกับไอ้ก้อนหินเหล่านี้ก้อนหินอ่ะมันกลับปล่อยฟองอากาศออกมาได้ด้วยเฮ้ยนี่นะมันเป็นสิ่งที่ได้กำเนิดออกซิเจนใต้ทะเลหรือเปล่านะครับผมแล้วทำไมหินมันถึงปล่อยฟองออกมาได้ล่ะคือข้างในหินเนี่ยมันมีตัวประหลาดอะไรอาศัยอยู่หรือเปล่าหรือว่าไอ้ตรงรอยขรุขระนั้นน่ะมันจะคือสิ่งมีชีวิตอะไรที่มนุษย์เราไม่รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่านะครับนั่นแหละเมื่อสงสัยแบบนี้นักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็เลยเอาเก็บก้อนหินเหล่านี้ขึ้นมาทดสอบกันในห้องทดลองเลยครับโดยวิธีการก็คือเขาจะมีการนำเอาก้อนหินเหล่านี้ไปวางไว้ในตู้ปลาแบบไม่มีปลานะแต่ก็ใส่แค่น้ำเอาไว้ ดูเฉยๆว่าไอ้ตัวก้อนหินเนี่ยมันจะมีฟองอากาศหรือออกซิเจนอะได้ถูกผลิตและปล่อยขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่าก่อนที่เขาจะนำเอาก้อนหินนั้นลงไปแช่น้ำนะพวกเขาก็จำเป็นจะต้องทำความสะอาดไอ้หินก้อนนี้ให้ดีด้วยเพื่อเป็นการทดสอบว่าไอ้อากาศที่มันได้ผุดขึ้นมาเนี่ยมันได้ผุดขึ้นมาจากก้อนหินจริงๆหรือมันอาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เรามองไม่เห็นอาจจะเป็นแบคทีเรียตัวเล็กๆอะที่ได้เกาะอยู่กับก้อนหินนะครับซึ่งมันได้ผลิตออกซิเจนออกมาครับนั่นแหละเขาก็ทำความสะอาดก้อนหินสะอาดกิ๊กเลยหลังจากนั้นก็เอาก้อนหินไปทิ้งลงในน้ำนะครับแล้วปรากฏว่าไอ้ตัวก้อนหินที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันก็ยังสามารถปุดปุดปุดผลิตออกซิเจนออกมาเป็นฟองอากาศกันได้อยู่ครับผมและที่สำคัญก็คือมันยังสามารถผลิตไฟฟ้าได้ด้วยนะเฮ้ย คือนี่มันหินอะไรนี่มันหินพิกาชูเหรอครับผมซึ่งในความลับว่าทำไมหินเนี่ยมันถึงสามารถผลิตไฟฟ้าขึ้นมาได้นะก็ว่ากันว่ามันเกิดจากองค์ประกอบที่มันได้มาเกาะตัวรวมอยู่กันตามหินเนี่ยแหละครับผมซึ่งพอเขาไปเช็คดูนั้นตัวหินเนี่ยมันก็จะมีธาตุโลหะอยู่หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นแมงกานีสเอยทองแดงเอยโคบอลต์หรือว่านิกเกิลนะครับซึ่งชื่อต่างๆที่พูดมาเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูกันใช่ไหมครับว่ามันมักจะเป็นองค์ประกอบที่ได้อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทั้งนั้นเลยนะครับผมอย่างเช่นทองแดงเนี่ยมันก็คือสายไฟโคบอลต์กับนิกเกิลนะครับมันก็จะเป็นพวกถ่านหรือว่าแบตเตอรี่นานาที่เราจะมาเอาเป็นพลังงานในยุคใหม่กันในทุกวันนี้นั่นแหละซึ่งเขาก็ว่ากันว่านั่นแหละครับผมด้วยความที่ไอ้ก้อนหินประหลาดเนี่ยมันได้มีธาตุโลหะมาเกาะอยู่บนตัวมันอย่างเยอะกันมากมายเลยนะครับแล้วก็มีสภาพที่เหมาะสมด้วยมันก็เลยทำให้เจ้าหินเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าขึ้นมาได้ด้วยตัวมันเองครับผมซึ่งพอเขาเอาไอ้เครื่องวัดไฟฟ้าที่แบบเป็นเครื่องจ่อจี้อะไรแบบที่พวกเครื่องช่างไฟเขาใช้นะไปจี้กันมาดูเขาก็พบว่าพลังงานไฟฟ้าที่มันออกมาจากหินก้อนนั้นนะครับมันจะมีเยอะแยะมากเท่ากับแบตเตอรี่ก้อน AA กันเลยนะหรือว่าไอ้แบตเตอรี่ก้อนขนาดกลางที่เราเอาไว้ใช้ใส่ในพวกรีโมทหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบง่ายๆนั่นแหละครับซึ่งก็เป็นสาเหตุที่มันได้ผลิตไฟฟ้าขึ้นมานี่เองพอมันได้อยู่ในน้ำนะครับมันก็เลยสามารถผลิตออกซิเจนขึ้นมาด้วยนั่นเองซึ่งอันนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไปว่าทำไมก็คือถ้าหากใครจะทดลองเอาจริงๆตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถทดลองเองได้นะก็คือลองไปหยิบน้ำมาแบบแก้วหนึ่งอะแล้วก็เอาถ่านแบตเตอรี่นะครับผมหย่อนลงไปในนั้นแล้วก็ดูแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีฟองอากาศเนี่ยปุดปุดขึ้นมานะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยมันก็เกิดจากว่าพอไอ้พวกแร่ต่างๆเหล่านี้มันได้ไปก่อให้เกิดไฟฟ้าขึ้นมาใช่ไหมไฟฟ้ามันก็ไปทำปฏิกิริยากับน้ำอ่ะให้น้ำมันได้แตกตัวแยกกันออกมาระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะครับเนื่องจากว่าสูตรเคมีของน้ำคืออะไรมันก็คือ H2O ใช่ไหมครับซึ่ง O เนี่ยมันคือออกซิเจนนั่นเองนั่นแหละพอมันเจอปฏิกิริยาไฟฟ้าเลยปุ๊บเปี้ยปุ๊บเปี้ยแบบเนี้ยมันก็เลยแยกปุกออกมาเป็นออกซิเจนได้ต่อและด้วยความที่ว่าในใต้น้ำทะเลอ่ะมันมีก้อนหินแบบเนี้ยอยู่กันเยอะมากเลยนะครับไอ้แต่ละก้อนเนี่ยก็ช่วยกันผลิตพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ผลิตแบบออกซิเจนโป๊ะโป๊ะโป๊ะออกมาจนมันก็ก่อให้เกิดเป็นออกซิเจนจำนวนมากมายนะครับที่ได้กำเนิดมาจากใต้ทะเลหวังว่าแอดอธิบายไปเพื่อนๆจะไม่งงนะเพราะอันนี้แบบมีแฟนเพจเขาแอบทักแอดมาด้วยว่าแอดแอดแอดเวลาที่แอดทำคลิปอะไรพอมันจะมีสาระหน่อยนะหนูคิดว่ามันเป็นเพจปลอมทุกทีเลย คือแบบมองแอดเป็นยังไงเนี่ยขอเป็นคนมีสาระไม่ได้บ้างเหรอซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็ทำให้มาถึงเรื่องราวสำคัญของเราในวันนี้นะครับแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันสามารถผลิตไฟฟ้าผลิตออกซิเจนอะไรขึ้นมาได้เนี่ยมันมีความสามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติได้ยังไงนะครับผมหรือว่ามันจะมีผลต่อการค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้ยังไงซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็จะขออธิบายเป็นข้อๆเลยก็แล้วกันนะครับผมก็คือ1ฮะด้วยความที่ว่าไอตัวหินประหลาดนี้เนี่ยมันมีปฏิกิริยาในการทำงานเหมือนกับก้อนแบตเตอรี่เลยใช่ไหมครับคือเป็นแบตเตอรี่ในธรรมชาติว่างั้นเถอะและเพื่อนๆคิดว่าโลกของเราในทุกวันนี้ที่ก็ยิ่งมีความต้องการพลังงานแบตเตอรี่เยอะมากขึ้นเยอะมากขึ้นเพื่อมาเป็นพลังงานทดแทนอันใหม่แทนน้ำมันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับผมมันก็เกิดการที่ควรจะไปทำลายโลกมากขึ้นยังไงล่ะเพราะว่าเราก็คงไม่ต้องจินตนาการนะว่ามันจะมีพวกนายทุนหน้าเงินนะรีบลงไปขุดไอ้ของเหล่านี้ขึ้นมาคืออันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่คนเพิ่งคิดหรอกเอาจริงๆมันก็มีคนเริ่มทำไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับผมหรือว่าสร้างความฉิบหายให้กับทะเลในรอบใหม่นี่แหละเนื่องจากว่าไอเดียของเจ้าสิ่งนี้ในตอนแรกเนี่ยนะคนเขาก็คิดว่า ก็ไหนไอ้ก้อนนี้มันเป็นแบตเตอรี่ธรรมชาติที่มันเป็นพลังงานซึ่งมนุษย์สามารถหยิบใช้มาจากทะเลฟรีๆได้นะเขาก็ไปหยิบกันมาขายกันเยอะๆยังไงล่ะเราจะได้รวยๆๆนะครับแต่ว่าแล้วจริงเหรอที่ไอ้ก้อนเหล่านี้มันจะได้มาฟรีๆแบบไม่มีที่มาที่ไปเพราะดูตัวอย่างน้ำมันสิถึงแม้ว่ามันจะขุดมาจากใต้โลกเราได้นะครับแต่ว่าน้ำมันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรครับมันก็เกิดขึ้นมาจากการทับถมของพวกซากฟอสซิลที่มันต้องกินเวลาอยู่เป็นแบบนานๆกว่าหลายล้านปีกันเลยใช่ไหมครับผมแล้วหินก้อนนี้อยู่ๆมันผุดขึ้นมาได้ยังไง เขาก็เลยได้มีการลองไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ปรากฏว่าโอ้โหไอการกำเนิดขึ้นมาของหินประหลาดก้อนพวกนี้แต่ละก้อนนะมันก็จำเป็นจะต้องใช้เวลายาวนานบางทีก็มากกว่าน้ำมันอีกนะครับคือหลายพันล้านปีเลยทีเดียวกว่าที่พวกไอ้ซากเศษโลหะโบราณไม่ว่าจะเป็นนิกเกิลโคบอลต์แมงกานีสหรือว่าทองแดงอะไรเนี่ยมันจะค่อยๆตกลงมาใต้ท้องทะเลแล้วก็มาทับถมเกาะกันอยู่อัดแน่นบนก้อนหินหรือว่าอาจจะเป็นเศษเปลือกหอยโบราณจนกระทั่งมันได้ก้อนใหญ่เท่ากับลูกเปตองดังที่เราได้เห็นในทุกวันนี้ซึ่งถ้าหากมนุษย์ได้ขุดมันเอามาจากท้องทะเลหนักๆเข้าเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปแน่เหมือนกับที่เรากลัวน้ำมันอาจจะหมดไปจากโลกนี่แหละครับผมคือมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่บริโภคได้ไม่จำกัดจริงๆนะแต่ถ้าว่าเรื่องที่น่ากลัวก็คือ แล้วถ้าหากมันหมดไปเนี่ยมันจะ เกิดอะไรขึ้นกับโลกเราล่ะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็มีคนไปทำวิจัยแล้วนะครับว่าไอ้ก้อนหินที่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรวางอยู่ใต้ท้องทะเลแค่แบบได้สร้างไฟฟ้ากับออกซิเจนขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลต่อระบบนิเวศใต้ท้องทะเลอย่างมากนะครับก็คือเหมือนกับจะมีจุดหนึ่งอะที่เขาไปคว้านเอาเจ้าหินพวกนี้ออกมาแทบจะหมดแล้วนะครับแล้วเขาก็พบว่าไอ้พวกปงปลาหรือว่าอะไรที่มันควรจะอยู่ใต้น้ำตัวนั้นมันกระจายหายแหกกันไปหมดเลยคือไม่มีอะไรเลยระบบตรงนั้นนี่คือเป็นเหมือนกับพื้นที่ที่โดนนิวเคลียร์ทิ้งลงไปตู้มอะแล้วก็กู่ไม่กลับเลยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะทิ้งให้ยาวนานมากว่าหลายปีแล้วเนี่ย ไอ้ระบบนิเวศตรงนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ฟื้นกลับมานะซึ่งในเรื่องที่น่ากลัวเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในใต้น้ำนะแต่ว่ามันอยู่ที่บนโลกเราอีกนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกใช่ไหมว่าไอออกซิเจนที่เราได้หายใจกันบนโลกเนี่ยส่วนใหญ่ๆมันก็มาจากทะเลด้วยนะครับผมคือในอนาคตเนี่ยมนุษย์เรานะครับอาจจะไม่ได้แค่ต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันฝุ่น PM 2.5 แล้วนะครับผมแต่อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นหน้ากากที่ผลิตออกซิเจนอ่ะให้เราได้หายใจนะครับเพราะบนโลกเราเนี่ยจะมีออกซิเจนให้เราได้หายใจไม่พอที่ถ้าถอดหน้ากากไปที่ก็ <gasps> ตายกันเป็นแถบเลยก็อาจจะเป็นได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับผม แอดเชื่อว่าถึงแม้จะพูดกันไปยังไงนะความโลภของมนุษย์มันก็ไม่สามารถหยุดได้อยู่ดีแหละทำไมพูดแล้วยิ่งเครียดแต่เอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับเรื่องต่อมาดีกว่านั่นก็คือเรื่องที่ก้อนหินเนี่ยมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้เรานะครับได้ไปเจอกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวก็ได้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากว่าไอ้ปัจจัยเวลาที่เราจะค้นหามนุษย์ต่างดาวในปัจจุบันเนี่ยนะเราก็ไม่ใช่แบบไปส่องดูบนแต่ละดาวว่าแต่ละดาวก็มีการสร้างบ้านหรือมีพวกมนุษย์ต่างดาวอะไรมาเดินอยู่เหมือนกับที่หลายๆคนน่าจะจดจำมาจากการ์ตูนนะครับ แต่ว่าเวลานักวิทยาศาสตร์เขาจะไปหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวเนี่ย เขาจะใช้วิธีการค้นหากับปัจจัยในการที่ทำให้สิ่งมีชีวิตมันจะสามารถกำเนิดขึ้นมาหรือว่าดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเขาจะไปตรวจดูว่าบนสภาพดาวดวงนั้นเนี่ยมันมีน้ำไหมซึ่งต้องเป็นน้ำแบบมีลักษณะเป็นของเหลวด้วยนะไม่ใช่แบบเป็นน้ำแข็งซึ่งสิ่งมีชีวิตอาจจะไม่สามารถใช้ได้หรือว่ามีอากาศอย่างพอเพียงไหมมีความร้อนที่แบบไม่ร้อนมากพอหรือว่าเย็นหนาวไปที่ทำให้สิ่งมีชีวิตน่ะมันสามารถแบบดำรงชีพอยู่ได้ไม่งั้นมันก็ตายกันหมดนะครับผมที่ถ้าหากมันมีปัจจัยอะไรซึ่งไม่ตรงกับที่นักวิทยาศาสตร์ได้กำหนดขึ้นมาเขาก็จะผ่านดาวนั้นไปเลยก็เลยทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็แทบจะไม่ไปมองไอ้พวกดาวที่มันมืดๆห่างไกลหรือว่าดาวที่ดูแบบไม่น่าจะมีออกซิเจนอยู่ได้นะก็ข้ามไปเลยนะครับผมแต่ว่าพอเขาได้มาค้นพบว่าไอ้การกำเนิดออกซิเจนเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมากำเนิดจากพวกพืชหรือว่าอาจจะไม่ได้มีแค่อยู่บนผิวดาวอย่างเดียวก็ได้นะแต่มันอาจจะเกิดมาจากใต้น้ำลึกอะเพราะว่าถ้าหากบนดาวอื่นๆน่ะมันได้มีธาตุอะไรประหลาดๆแบบเนี้ยจมลงไปเกาะอยู่ในหินใต้น้ำเหมือนกันแล้วมันก็ได้แอบไปสร้างแบบออกซิเจนใต้น้ำปุ๊ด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 อ่ะไปก่อให้เกิดประจุไฟฟ้าอะไรใต้น้ำอีกปุ๊บเปี้ยปุ๊บเปี้ยมันก็อาจจะทำให้มีสิ่งมีชีวิตใต้น้ำน่ะได้เริ่มกำเนิดขึ้นมาแล้วก็ได้ใช่ไหมครับผมนั่นน่ะนักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องกลับมารื้อกรุไอ้ดวงดาวดวงก่อนที่เขาแบบเคยตัดทิ้งไปน่ะมาสำรวจกันใหม่เลยนะครับผมและหนึ่งในตัวอย่างของดาวที่เขาคาดว่าอาจจะมีมนุษย์ต่างดาวหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวน่ะได้กำเนิดขึ้นมาบนนั้นแล้วก็ได้นะครับมันก็มีอย่างเช่นดวงจันทร์บนดาวพฤหัสนะครับที่แบบบนดวงจันทร์ดาวพฤหัสเนี่ยเพื่อนๆรู้หรือเปล่ามันจะมีลักษณะเป็นทะเลแบบลึกกันมากเลยครับผมแล้วไอ้ใต้ทะเลเหล่านี้อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรประหลาดได้อยู่ข้างล่างนั้นหรือเปล่านะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ไอเดียที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้คิดขึ้นมาลอยๆเท่านั้นนะแต่เหมือนกับเมื่อไม่นานมาเนี่ยมันก็จะมีคนได้ส่งยาน ไปสำรวจบนดาวพฤหัสกันแล้วนะครับ เพื่อหาสิ่งมีชีวิตที่อาจจะซ่อนอยู่บนนั้นก็ได้ ซึ่งอันนี้ถ้าหากใครอยากจะฟังโปรเจกต์เรื่องการส่งยานขึ้นไปบนดาวพฤหัสเนี่ยนะแอดก็ได้เคยทำเอาไว้แล้ว ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม ใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ แล้ววันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนลาเด้อบ๊ายบาย